What's in my bag ฉบับสายแบกแบบเรา แล้วนี่ค่ะ เราได้เปลี่ยนกระเป๋ารับทรัพย์ปีใหม่ด้วย
นี่เป็นกระเป๋าสายมูจากแบรนด์ Hadara รุ่น The Star นะคะ ซึ่งอยู่ในคอลเลกชัน Glow with Luck ที่ได้คุณนก Bird Eye View มา collab ด้วยค่ะ น้องเป็นกระเป๋าแบรนด์ไทยนะคะ ที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์คนไทย เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าจุนพกอะไรในกระเป๋าบ้างค่ะ
มาเริ่มเปิดจากช่องใหญ่กันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีกระเป๋าตังค์นะคะ แล้วก็มีถุงผ้าของ One Bangkok มีกระเป๋ายานะคะ แล้วก็มียาอมแก้เจ็บคอ มีผ้าอนามัยยามฉุกเฉิน มีแว่นกันแดด แล้วก็มี cushion ของจองเซมุนนะคะ ใช้ดีมาก มี power bank พกติดตัว แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ ส่วนอันนี้จะเป็นยาภูมิแพ้นะคะ ของเนี่ยจะใส่เป็นช่องๆ ไม่ได้ใส่รวมกันนะคะทำให้หาง่ายมาก ส่วนนี้จะเป็น eye drop นะคะ ด้านข้างก็จะมีน้ำหอมของ Victoria's Secret Lipstick แล้วก็ mouth spray ด้านหน้าก็จะเป็นลิปบาล์มของ ด็อกเตอร์ปองนะคะ ใช้ดีมาก แล้วก็จะมียาอมกำกิ๊กเพียงนะคะ นอกจากจะสวยแล้วรุ่นนี้ยังตอบโจทย์การใช้งานสุดๆ เพราะมีช่องเก็บของถึง สิบเก้า ช่องจุของได้ครบ ทั้งมือถือกระเป๋าตังค์หรือของใช้จุกจิก แถมหาของก็ง่ายสุดๆ แล้วเขายังปรับสายได้ถึง เจ็ด แบบ ไม่ว่าจะเป็น backpack shoulder bag และอีกมากมายเลยค่ะเขามีทั้งหมด ห้า สีนะคะ แต่เรากดเป็น nude brown เพราะว่าเป็นสีมงคลของเราค่ะ ตั้งแต่ใช้น้องมาการเงินปังมาก น้องช่วยดึงดูดโชคลาภการเงินนำพาโชคก้อนใหญ่มาให้แบบไม่คาดฝัน ได้รับโอกาสดีๆจากทุกทิศทางมาให้การเงินรั่วไหลชอบมากเลยค่ะ น้ำหนักเบาสุดๆสะพายแล้วสบายไหล่ไม่ต้องห่วงเรื่องปวดไหล่อีกต่อไป แพ็กเกจเขามีทั้งการ์ดเสริมดวงโปสการ์ดแล้วก็ คิว อาร์ code ดาวน์โหลดวอลเปเปอร์มือถือ และถุง spunbond สีพิเศษที่ออกแบบมาเฉพาะสายมูแบบเรา การ์ดเสริมดวงของเราจะเป็นเลข แปดแปด ช่วยนำโชคด้านการเงินเข้ามาอย่างกระทันหันอยากการเงินปังดูดซับมีโชคลาภแถมจุของได้แบบจุใจเบาสบายไหล่ต้องน้อง Glow with Luck จาก Hadara ใช้จริงเห็นผลจริงรักเลยค่ะใบนี้